เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องกระดาษซับน้ำมันจากฟางข้าว เปลือกข้าวโพดและเปลือกกล้วยน้ำว้าเพื่อใช้ในครัวเรือน โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ 1. นางสาวณัฐณิชา อินนุพัฒน์เลขที่ 17 2. นางสาววชิรญาณ์ กิตติเลิศเลขที่ 25 และดิฉันนางสาวพชมณฑ์ ทองไสยเลขที่ 24 ค่ะ สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงาน โดยในครัวเรือนมักมีการประกอบอาหารโดยมีน้ำมันเป็นหลัก และเมื่อประกอบอาหารเสร็จมักมีหยดหรือคราบน้ำมันกระจายอยู่เป็นปริมาณมาก และทำความสะอาดได้ยากค่ะ ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเกษตรกรรมมีการเพาะปลูกพืชมากมาย โดยที่พืชบางชนิดไม่สามารถใช้ผลผลิตได้ครบทุกส่วน ทำให้มีส่วนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นฟางข้าว เปลือกข้าวโพดหรือเปลือกกล้วยค่ะ แม้ว่าฟางข้าวจากข้าวหอมมะลิ เปลือกข้าวโพดหวานและเปลือกกล้วยน้ำว้าจะเป็นส่วนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ แต่กลับเป็นส่วนที่มีเซลลูโลส ซึ่งเซลลูโลสมีคุณสมบัติทางกายภาพที่สามารถดูดซับน้ำมันได้ค่ะ ดังนั้นทางผู้จัดทำจึงมีความสนใจศึกษาเกี่ยวกับการทำกระดาษซับน้ำมัน โดยผู้จัดทำได้ทำการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเส้นใยจากธรรมชาติที่มีความสามารถในการดูดซับน้ำมัน โดยได้คัดเลือกมา 3 ชนิด คือฟางข้าว เปลือกข้าวโพด และเปลือกกล้วยน้ำว้า โดยนำมาสกัดด้วยเบส 3 ชนิด คือแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมไฮดรอกไซด์ และโซเดียมไฮดรอกไซด์ เพื่อให้ได้เส้นใยเซลลูโลส และนำเส้นใยเซลลูโลสไปผลิตเป็นกระดาษต่อไปค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์มีอยู่ 3 ข้อค่ะ คือเพื่อเปรียบเทียบการสกัดเซลลูโลสจากแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมไฮดรอกไซด์ และโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ความเข้มข้นต่างๆ เพื่อทดสอบและเปรียบเทียบความทนต่อแรงดึงของกระดาษจากฟางข้าว กระดาษจากเปลือกข้าวโพด และกระดาษจากเปลือกกล้วยน้ำว้า เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัวและไขมันไม่อิ่มตัวในกระดาษจากฟางข้าว กระดาษจากเปลือกข้าวโพด และกระดาษจากเปลือกกล้วยน้ำว้าค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์และสารเคมีนะคะ โดยสารเคมีมี 1. แคลเซียมคาร์บอเนต 2. แคลเซียมไฮดรอกไซด์ 3. โซเดียมไฮดรอกไซด์ และ 4. น้ำกลั่น 60 มิลลิลิตรค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะมี 1. ขวดรูปชมพู่ 2. บีกเกอร์ขนาด 250 มิลลิลิตร 3. กระบอกตวงขนาด 10 มิลลิลิตร 4. กะละมัง 5. กรรไกร 6. pH มิเตอร์ 7. เตาหลุมให้ความร้อนยี่ห้อไคมา 8. เครื่องชั่งดิจิตอลยี่ห้อแอนรุ่น FX 2000i 9. ตู้อบ และ 10 เครื่องวัดความทนต่อแรงดึงค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ การทดลองที่ 1 การทดลองเพื่อเปรียบเทียบการสกัดเซลลูโลสจากแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมไฮดรอกไซด์ และโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ความเข้มข้นต่างๆค่ะ ขั้นตอนการทดลองนะคะ 1. นำฟางข้าว เปลือกข้าวโพด เปลือกกล้วยน้ำว้า ไปตากแดดให้แห้งสนิท แล้วนำพืชที่ตากแดดนะคะ มาอย่างละ 18 กรัม แช่น้ำเป็นเวลา 2 วัน แล้วฉีกให้เป็นเส้นๆ ผสมแคลเซียมคาร์บอเนต 0.1 โมล 0.5 โมล และ 1 โมล ในน้ำกลั่น 60 มิลลิลิตร ใส่ลงในขวดรูปชมพู่ 2. ทำการทดลองเลียนแบบการสกัดด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต แต่เปลี่ยนไปใช้แคลเซียมไฮดรอกไซด์และโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.1 โมล 0.5 โมล และ 1 โมลค่ะ 3. ต้มให้สารละลายเดือดเป็นเวลา 4 ชั่วโมง แล้วแยกฟางข้าว เปลือกข้าวโพด เปลือกกล้วยน้ำว้าออกจากสารละลาย จากนั้นล้างฟางข้าว เปลือกข้าวโพด เปลือกกล้วยน้ำว้า จนน้ำล้างมีค่า pH เป็นกลาง คือ pH 7-8 ค่ะ 4. นำมาตำจนเยื่อละเอียด แล้วล้างเยื่อด้วยน้ำจนสะอาด จะได้เยื่อที่พร้อมขึ้นรูปเป็นกระดาษ 5. นำเยื่อที่ได้จากการสกัดด้วยเบส 3 ชนิด คือ แคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมไฮดรอกไซด์ และโซเดียมไฮดรอกไซด์ มาชั่งน้ำหนักเพื่อวิเคราะห์หาปริมาณเยื่อที่ได้ค่ะ แล้วบันทึกผลการทดลอง
ขั้นตอนการทำกระดาษซับน้ำมันจากเส้นใยฟางข้าว เปลือกข้าวโพด และเปลือกกล้วยน้ำว้า นำเยื่อที่ได้จากการทดลองที่ 1 มาผสมกับน้ำ เทใส่ตะแกรงมุ้งลวดตาถี่ขนาด 40 x 40 เซนติเมตร กระจายเยื่อให้สม่ำเสมอทั่วกันทั้งแผ่น โดยใช้วิธีการขึ้นรูปแบบการแตะและการช้อน บันทึกผลการทดลอง การทดลองที่ 2 การทดสอบคุณสมบัติความทนต่อแรงดึงของกระดาษ นำกระดาษที่ได้มาหนีบกับตัวหนีบกระดาษของเครื่องวัดความทนต่อแรงดึง ทั้งส่วนหัวและส่วนท้าย ปล่อยให้เชือกห้อยทำมุม 90 องศากับพื้น แล้วดึงเชือกให้สุดแรง อ่านกราฟจากเครื่องวัดโดยจุดสูงสุดของกราฟคือความทนต่อแรงของกระดาษ ทำการทดลองข้างต้นกับกระดาษที่ทำจากเส้นใยฟางข้าว เปลือกข้าวโพด และเปลือกกล้วยน้ำว้า บันทึกผลการทดลอง การทดลองที่ 3 การทดสอบประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัว และไขมันไม่อิ่มตัว วิธีที่ 1 สังเกตการเคลื่อนที่ของน้ำมัน ตัดกระดาษจากฟางข้าว เปลือกข้าวโพด และเปลือกกล้วยน้ำว้า ขนาด 2 x 8 เซนติเมตร เทน้ำมันปริมาตร 10 มิลลิลิตรลงในบีกเกอร์ ขนาด 250 มิลลิลิตร สังเกตระยะทางการเคลื่อนที่ของน้ำมัน เป็นเวลา 3 นาที บันทึกผลการทดลอง วิธีที่ 2 การจับเวลาการดูดซับน้ำมันของกระดาษ ตัดกระดาษจากฟางข้าว เปลือกข้าวโพด และเปลือกกล้วยน้ำว้า ขนาด 10 x 15 เซนติเมตร ใส่น้ำลงในกล่องใสอเนกประสงค์ ขนาด 13.5 x 18.5 x 6.5 เซนติเมตร เป็นปริมาตร 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เทน้ำมันจำนวน 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วนำกระดาษจากฟางข้าว เปลือกข้าวโพด และเปลือกกล้วยน้ำว้า ไปดูดซับน้ำมันในกล่องใสอเนกประสงค์แล้วจับเวลา รอจนกระดาษดูดซับน้ำมันจนหมด แล้วบันทึกผลการทดลองค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ